โต
บ่บอกเป็นโตแต่ว่าบอกให้นับบันได ที่แรกนี่นับไปนับไปได้จักขั้นเกาะลุง
คันสิเว้าไป มันมีโตใต้นี่สามขั้น โตกลางนี่เก้าขั้น โตเทิงๆ นั่น 11 ขั้น
11 ขั้น
เออ
โอ้ มัก 93 ว่าแสดงว่า 11 นี่ก็ต้องกันไว้อยู่เด้นี่ซั่นเนาะ
โดน ปีนั้นยามนี้บ่ไปเฮ็ดงานอยู่โคราช ซื้อ 10 ใบ บ่ถืก บัดขึ้นมาบ้าน เสียงว่าออกอยู่บ้าน
โอ้ยเนาะ
หลายปีเลยล่ะ
ทางล่างนี่สามขั้น ทางเทิงนี่เก้าขั้น
เออ
ทางเทิงขึ้นไปอีก 11 ขั้น แสดงว่า 93 แล้วก็ 11 นำ โอ้ แต่ว่า 11 นี่บ่มัก
บ่
มัก 93 หลายกว่า เอาจั่งใดก็ให้โชคให้หมานเนาะลุงเนาะ บ่แน่เด้เนาะ แตกต่ำเอ้ย
แต่ คันคือในความคิดนี่ คันสิซื้อ 11 จะซื้อ 511
511
เกี่ยวกันกับเลขห้านำ
511 นี่มาแต่ไสบาดนี้ลุง
ก็คือว่าเฮือนนั้นเป็นห้า
โอ้ 511 591 593 จั่งซี้ก็ได้เด้เนาะ คันสามโตเนาะ 593 หรือว่า 511 จั่งซี้ เพราะว่า
เพราะว่ามันเฮือนต้องเป็นห้าอยู่แล้ว
เพราะว่าบันไดขั้นสุดๆ นั่นมัน 11
11 ขั้น
ขั้นกลางลงมาอีกนั่นเก้าขั้น
ครับ
บาดนี้พักลุ่มอีกสามขั้น
ครับ
โอ้ย
คิดว่ามันออกเลขล่างได้นี่
ออกเลขล่างเนาะ เพราะว่ามันมีพักล่างอยู่เด้เนาะ สามนี่ต้องอยู่ล่างเนาะ
ในของเพิ่นว่า มึงก็นับมึงตีโตขั้นล่างมันสามขั้น ก็สิคิดว่าออกเลขล่าง
ค่ะ ค่ะ เอา แต่ว่า 93 เนาะ มักเนาะ 11 นี่อยู่พักบน มีคือกัน แต่ว่าบ่มัก
บ่
มัก 93 ล่าง
คือว่าเลขล่างตัวเดียว
ตัวเดียวเลย เอาจัดไปเนาะ ลุงเนาะ ลุงบุญเลิศ ขอให้มันๆ นำกันเนาะ ค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของพ่อบุญเลิศค่ะ 1193 ค่ะ ประจำงวดวันที่ 1 มีนาคมค่ะ 2568 ค่ะ เป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันที่คุณพ่อบุญเลิศนำมาแบ่งปันในงวดนี้เนาะ จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานนำกันอีกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้จ่าป้อกะขอฝากช่องค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะ ถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไส จ่าป้อกะสิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะ เป็นนวดสีผึ้งน่องช้างค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชม ไปค่ะ
นมัสการค่ะหลวงปู่
เจริญ เจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีผึ้งน่องช้าง แล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมา คือการปลุกเสกออกมานี่ สำหรับน้องช้าง นวดช้าง หรือเกี่ยวกับช้างนี่ คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสก็สามารถมีที่ไปบูชเทวดา เพิ่นรักสมรักษา เพิ่นให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชา พวกค้าขาย หรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือน ถือเป็นสิริมงคลอันสูงสุด คือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณี บางท้องถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณี บางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่อยู่ในตัวนี้ที่เฮ็ดใหม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณ คือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์ มีโชค มีลาภ มันค้ำชู มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้ว รู้สึกว่าผู้ใดมาก็ว่าดีขึ้นเบิดทุกอย่าง ค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถืก เขาก็งึดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใด เนี่ย ส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภ ค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือช้างเป็นสีสัตว์ที่มีชีวิตคนคู่บ้านคู่เมือง เมืองพระมหากษัตริย์อันใดก็ใส่ช้าง ต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำมานับแต่ขี้มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด บ่ว่าจะขนช้าง หนังช้าง ประกับช้าง อันนี้ที่ได้มาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ้ง ผึ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูก ลูกมันเลี้ยงช้างอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้เป็นนวดผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้าง น่องช้างรวมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญ สร้างศาลอกศาลา สร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไป ก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมัน ช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง พระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องราง ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลัง ให้ญาติโยมไป
สาธุ สาธุค่ะ ค่ะท่านผู้ชม จ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝากเอฟซีทางบ้านค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชม ดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นเส้นๆ อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอานวดสีเผิ้งน้องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าฮ้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นกะเกิดความเมตตา สงสาร เมตตา ฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวง เปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซ่อยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ